สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับช่องแม่เขียวกินขี้เหล็กเนาะ ติดโควิดเหมิดเฮียนพี่น้องจ้า แซ่บบ่ลูก กินข้าวกับหยังครับ
ปลานิลแล้วก็หมู ปลานิลแล้วก็ไก่ทอด
ครับ
ไก่ทอด หมูทอด
เออ น้องเพียว น้องพีช สู้ๆ สู้ป่ะ เดี๋ยวคุณหมอก็เอายามาให้กินครับ
ยาหยัง
เอายาโควิดนี่แหละลูก
ครับ
ครับ
ครับ บ๊ายบาย
อย่ากินยากเด้อน้องเพียวเด้อลูกเด้อ ฮู้บ่ หลุดลงไปเลย เออ หลุดลงไปเลย หย่ำบ่ได้เด้ ถ้ายามันขม บักหล่าสิขมกินบ่ได้ เตะเข้าไปใน หยังก่อน วางเข้าไปเลิกๆในฮูคอแล้วก็อักเลย หลุดอักลงไปเลย ถ้าเวลาไปหย่ำคือกินยาพารามาหามันขมมา มันยากเด้ลูก
เนี่ย มาจะไปบ้านที่อ้ายบอกว่า เห็นไหมนะ รู้ละ
เวลารถแข็ง
อันนี้ยากสิเดชครับ กินฮอดวันที่ 24 แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ กินกี่เม็ด กิน
3 เม็ด
3 เม็ด กิน 3 เม็ดเหมือนนี่ กินยามมื้อแลงอีกแค่
2 เม็ด
เม็ดครึ่งของพี่อะ
เม็ดครึ่ง ไม่เชื่อเราต้องยำมาด้วย
ก็แล้วแต่แม่ลูก
กินนี่
เอายำไปพร้อมๆกัน มันจังอันนี้กันสิยำมันนะ เอาไปยำไปพร้อมๆกัน เอาอีก ยำเอาเด้อพี่น้อง ยำเอาแล้ว
สายยำ
สายยำครับ โอเคไป เดี๋ยวแม่จะเอายาตัวนั้นให้กิน เออ
จิ๋ว อะไรที่เลยว่ากูบอกว่าเม็ดเลยเหรอ
เรามีไข้นิดหน่อยก็เอายาแก้ไข้ให้กิน อู้ลูกกู ยาแก้ไข้
ยาหาทำ
ยาหาทำผิดเหรอ เอายาแก้ไข้ ที่จริง ตามด้วยยาแก้ไข้ เอากี่ช้อน
เอา 2 ช้อน เอา 1,000 ช้อน
นี่แหละค่ะ คนเป็นโควิดเนี่ยสะดีดสะดิ่งคัก อ่ะ
อยากกิน งับ
งับเข้าไป
อร่อย
มีไอนิดหน่อยป่ะครับ นี่มียาแก้ไอด้วย
แม่ แม่วางไว้
ยาแก้ไอนี่ครึ่งช้อน
ไม่เสียหล่ะหลานนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อน
สายหย่ำเตี่ยมเนี่ย
อย่าหาทำอย่าหาทำอย่าหาทำ
อย่าหาทำอย่าหาทำอย่าหาทำมาทีนี้เอายาวออกไปแบบนี้ถึงคิว
ไอ้เพียว
เม็ดหนึ่งแม่ เทละเม็ด
อันนี้ไปล้างให้แม่
ครับผม
เทละเม็ดด้วยแม่
ทีนี้ถึงคิว เพี้ยวล่ะค่ะเพี้ยวเอา6 เม็ดพี่น้อง
เออ
เพี้ยว6 เม็ดเอาลูกอ่ะกินทีละสองหน่อยไหมอ่ะ
กินเทละหนึ่งก็พอ เม็ดหนึ่งพอแม่
1 2 3 4 5 6อ่ะทีละหนึ่งหยิบเอาทีละหนึ่ง หยิบเอา พอกินน้ำทีละหลายหลายอย่าจะไปสั่นใส่แม่ลูกมันคือกินยาพารานี่แหม่ เนี่ยก็สิกินทีละเม็ดเพราะว่าหยังติเอ้ยแกกินทีละหลาย เจ้าสิกินทีละเม็ดแต่ก็อิ่มน้ำพอดีอ่ะ เข้าใจบ่ นี่ไข่วะเนี่ย เรียบร้อยจ้า นี่ไข่วะ คนติดโควิดเด้อนี่พี่น้อง นี่คือคนติดโควิด ระวังระวังลูก
2 3เรียบร้อย